ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากะเลวระ กะเลวระนี่ใช้มากในหนังสือโบราณ แปลว่า กายเน่า ร่างกายของคนนี่ ซึ่งถือเหมือนกับเป็นซากที่เหลืออยู่อย่างหนึ่ง มีกิเลส เป็นเครื่อง กัดกิน ทำลายอยู่เสมอ มีอาการเหมือนกับว่าเหลือซากเหลือเดน ในสภาพที่ถูกอะไรกัดกิน เหมือนเราไปเห็นซากสุนัขซากแมวอะไรต่างที่มันมีอะไรกัดกิน ถ้าเรามองเห็นร่างกาย นี่กันในลักษณะอย่างนี้ กิเลสมันก็เกิดยาก เพราะว่ามักไปมองเห็นกันว่าเป็นเรื่องสวยเรื่องงามเรื่องหอมเรื่องไพเราะเรื่องอร่อย เป็นที่ตั้งแห่งแห่งความพอใจความยินดี ไม่เคยมีใครคิดนึกว่านี่มันเป็นซากเหลือเด่น ที่สัตว์กิเลสมันกัดกินเหลือซากเหลือเด่นอยู่ทุกวันทุกวัน